สวัสดีครับ นักเรียนป สอง อ่าเดี๋ยววันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องความสมดุลแบบซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ขั้นตอนแรกเอาไม้บรรทัดนี่แหละครับ ตีเส้นให้เป็นรูปกากบาทตรงกลางนะครับ ทำเป็นทั้งแนวตั้งและแนวนอน เราจะ บังคับเส้นได้นะครับ นี่นี่วางแบบนี้นะครับ เราก็จะเอาวาดรูปขึ้นไปทั้งซ้ายและทางขวาแล้วจะมีเส้นอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ มีเส้นตรงกลางไว้ อ่าแล้วนักเรียนก็จะออกแบบเป็นรูปอะไรก็ได้ คุณครูจะเป็นถังใส่ไข่นะครับ นักเรียนอาจจะเป็นผลไม้ผลส้มสองใบซ้ายขวาที่เท่ากันนะครับ หรือจะเป็นรูปถังน้ำแก้วน้ำก็ได้ คุณครูจะเอาเป็นรูป เอ๊ะ ผิดพลาดเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครูเปลี่ยนสอครับ อ่าดินสอล่างเบาๆ แล้วเดี๋ยววาดเป็นรูปไข่ นักเรียนสังเกตดู เส้นจะเป็นตรงกลางจะเป็นแบ่งส่วนนะครับ แล้วขึ้นไข่ใบที่สอง ไปใบที่สาม แล้วขึ้นใบที่สี่และที่ห้า ส่วนใบที่หกอยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ยเดี๋ยวต้องกะเอา เดี๋ยวกะก่อน ให้ไข่ใบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ล่างเบาๆไว้ อ่าจะขึ้นไข่ลักษณะแบบนี้เอาไว้อ่านะครับ อันนี้ยังเป็นตรงกลางอยู่นะครับ ยังสมดุลอยู่ เดี๋ยวทำเป็นรูปไข่ตกลงมาข้างล่าง แต่ก่อนทำเนี่ยเอายางลบเนี่ยลบออกก่อน ที่ทำเมื่อกี้เป็นโครงร่าง จะได้เกิดความสมดุลที่ดูแล้ว น่าสนใจนะครับ น้องปสองน่าจะเอาง่ายๆได้นะครับไม่จำเป็นต้องเอารูปไข่แบบครูนะ อาจจะเป็นรูปผลไม้ เป็นรูปฟุตบอลสองข้าง เป็นรูปปีกผีเสื้อสองข้าง ปีกแมลงเต่าทองสองข้าง ใบไม้สองใบนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูว่าพวกเราเนี่ยจะออกแบบกันยังไง อันนี้พอลบปั๊บต้องมีการซ้ำเส้นนะครับ นี่ไข่ใบหนึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ไง อันนี้ก็เรียบร้อยอาวาดไข่หล่นมาสักใบหนึ่งนี่ ถ้าวาดอย่างนี้แสดงว่ายังไม่สมดุลนะ ทั้งซ้ายนี่มีไข่ทางขวาไม่มีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ เราจะวาดไข่ให้เป็นทั้งสองข้างนะครับ ลองดูนะ นี่อีกใบหนึ่ง อันนี้เป็นการทดลองวาดลองดูนะครับ ไข่ใบเล็กใบใหญ่ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนละ ให้ให้ใบด้านขวาใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ อ่านี่เดี๋ยวขยายขึ้นนะ นี่คือตรงกลางเนี่ยให้ไข่ตกมาอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นซ้ายขวาเท่ากันนะครับ อ่าวาดอีกทีสิ อ่านี่เน้นครับ เน้นให้เป็นจุดเด่นครับ เน้นให้เด่นหน่อย ซ้ำเส้นลงไปหนักๆ อ่าซ้ำเส้นลงไปอย่างนี้หนักๆ นี่เอาละ อ้าวเห็นไข่ตกมาใบหนึ่งโอ้มาได้ยังไงไม่รู้อ่าเป็นการตัวอย่างลงสีเลยนะครับ คุณครูก็จะเอาสีส้มอ่อนๆวางไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับตะกี้ทำไข่ขยับได้ก็ตกลงมา อ่าสีส้มเข้ามาแล้วก็จะตามด้วยสีครีมเนื้อข้นอ่อนนะครับนี่มาแล้ว เดี๋ยวขยี้ขยี้เข้าไปเลยเป็นสีชอล์กนักเรียนใช้สีไม้ได้นะครับ นักเรียนจะลอกแบบตามครูก็ได้ถ้าเรานึกไม่ออกนะแต่ถ้านึกออกนักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องออกแบบนี้หรอกอาจจะเป็นแมวสองตัวอยู่ซ้ายขวา เป็นแมลงสาบสองตัวอยู่ซ้ายขวาอย่างเงี้ยก็จะผ่านใช้ได้เลยนะครับคือคือทำยังไงก็ได้ให้เป็นความสมดุล ทั้งซ้ายขวาของหนูเองนะครับ อ่านี่ไข่ใบหนึ่งตกอยู่มาตรงนี้ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องให้เท่ากันเสมอไปนะไข่ไม่ต้องเท่ากันนะเป็นลักษณะแบบใกล้เคียง นะแปรงปัดแล้วตอนนี้อ่าอยากลบมาลบออกหน่อยนึงเกือบสกปรกแล้วไหมล่ะ อ้าวไข่เป็นนี่อีกใบหนึ่งหล่นมาอยู่ตรงนี้ไข่อะไรขยับได้ไม่รู้กี่นะหล่นมาจากข้างบนนั่นแหละในกองนั่นแหละ อ่านี่ก็ปัดเข้าไป แล้วเดี๋ยวเอาอีกสีหนึ่งมาทำเป็นตัวที่ใส่ไข่นะครับ ใช้สีน้ำเงินปานกลางนะครับเดี๋ยวจะตามด้วยสีฟ้า นี่ไงลักษณะแบบนี้นะทาด้วยสีฟ้าอัดเข้าไปเต็มที่เลยหมุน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 หน่อย นี่หมุนลักษณะแบบนี้ พอทำหมุนปุ๊บต้องมีสีฟ้าสว่างนะครับก็จะสามารถที่จะตกแต่งลวดลายของตัวที่ใส่ไข่ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะตรงกลางนี่ก็เป็นจุดเด่นเลยตัวที่ใส่ไข่ส่วนไข่สองใบที่หล่นอยู่ข้างๆเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำหนักเกิดความสมดุลทั้งซ้ายขวาเท่ากันเลยนะครับ ก็เหมือนเหมือนไอ้อะไรอ่ะเป็นคานยก โยกไปโยกมาเนี่ยเขาเรียกไม้อะไรไม้กระดกไงที่มีตรงกลางแล้วก็มีคนไปนั่งแล้วก็โยกไปโยกมานะครับอันนั้นก็ใช่นะครับ ปีกผีเสื้อนี่ก็ซ้ำไปซ้ำมาได้นะครับ หรือไม่หน้าต่างมีสองบานเท่ากันอันนี้ก็ซื้อเสมอกัน ซ้ายขวาเท่ากัน นะครับหรือเปิดหนังสือออกมาครับกลางหนังสือสมุดออกมาก็ตรงกลางเป็นขีดตรงกลางเป็นเส้น ข้างๆก็จะเป็นปีกของหนังสือก็ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ อพอทำเสร็จปุ๊บหากระดาษรองมือตัดเส้นด้วย double E หรือสีไม้ดำนะครับ ค่อยๆตัดเข้าไปแบบช้าๆอย่างนี้ นี่ไงการเรียนวันนี้เบาซะเหลือเกินวาดรูปเกี่ยวกับ ความสมดุลซ้ายขวาเท่ากันนี่มาตัดแล้วเดี๋ยวตกแต่งตรงที่ถังใส่ไข่ซะหน่อย แปรงปัดออกไป ขีดแล้วนะครับนี่ขีดเป็นเส้นขนานนะครับขีดสลับไปสลับมาสลับไปสลับมามันก็จะกลายเป็นเหมือนงานสานเลยนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้แหละเป็นแล้ว สวยงามซะเหลือเกิน นี่ขีดแบบเด็กๆนะยังไม่ได้ขีดแบบผู้ใหญ่นะครับถ้าขีดแบบผู้ใหญ่เนี่ยใช้ไม้ทัดช่วยนะไม่ไม่ทัดขีดนะอันนี้ไม่ อ่าสำเร็จต่อไปก็จะตัดไข่เดี๋ยวทำเงาไข่ตกกระทบพื้นด้วย ทำเงาแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละนี่ทาแบบนี้ครับ ทาบางเบาเบาๆบางๆแล้วก็ไปทาไข่ใบหนึ่งด้านโน้น ทาตะกร้าหน่อยเติมเข้าไปน้ำหนักเบาๆนักเรียนจะทำเงาก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ แต่งนิดนึงใส่เงาเข้าไปให้มันเสมอกัน นี่ลักษณะแบบนี้โอ้โห ไข่ใบนี้ดูแบบเอียงๆนิดนึงนะดูเอียงๆนี่ซ้ายขวาเท่ากันนะครับตรงกลางมีจุดเด่นนะครับ นักเรียนก็สามารถทำได้เหมือนกันอาจจะเป็น ตรงกลางเป็นพ่อตรงข้างเป็นพี่ด้านขวาเป็นน้องอย่างเงี้ย เติมพื้นหลังนิดนึงเพื่อความสวยงามครับ นักเรียนก็ไปทำให้สำเร็จนะแปรงปัดอะไรให้เรียบร้อย นี่ไงออกมาเป็นภาพแล้วนะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับหลายๆตัวอย่างนะครับดูนะ นี่เป็นคนซ้ายขวาเท่ากัน รูปพระมีเด็กอยู่ข้างๆซ้ายขวาเท่ากัน รูปแมลงมีปีกซ้ายขวาเท่ากันนะครับ สีสองสีไม่เหมือนกันแต่เท่ากันนะครับกล้วยไม่เท่ากันนะเป็นน้ำหนักที่ไม่เท่ากันไม่สมดุลขวดน้ำดูงี้สมดุลนะครับส่วนอีกขวดหนึ่งไม่สมดุลเหมือนกันแต่มีน้ำนะครับ สวัสดี